สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ก็จะมาอัปเดตให้ดูนะคะ ก็คืออันนี้ คือบ้านที่เมืองเครสวิลล์ค่ะ รัฐฟลอริดา เป็นบ้านของคุณเอน้องอ้อนนะคะ น้องเอน้องอ้อนหลาน เป็นเพื่อนของหลานที่ป้าดาวมาซื้อร้านอาหารนะคะ ที่เพื่อนที่หลานเขามาซื้อนะคะเขาก็ไปรับที่สนามบินนะคะ ที่เมืองวอชิงตันบีชนะคะ แล้วก็รับกลับมาพักที่บ้านก่อนนะคะ <laughs> ก็อัปเดตมาให้ดูค่ะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะคะของ บ้านที่นี่นะคะ นี่ค่ะ ก็เขาอยู่กันแบบนี้นะคะ ไม่มีรั้วรอบขอบชิดเลยค่ะคุณผู้ชม อยู่กันแบบสบายบ้านเมืองสะอาดสะอ้านนะคะ ดูถนนนะคะ ไม่มีขยะเลย สะอาดเงียบสงบมากๆ บ้านที่นี่จะเป็นอย่างนี้แบบ ทุกหลังเลย รถก็จอดหน้าบ้านนะคะ ไม่มีรั้วคุณผู้ชมค่ะ ค่ะ ก็ <laughs> มัน เป็นความประทับใจมากๆเลย ก็บรรยากาศที่นี่นะคะ อีกหน่อยแล้วเดี๋ยวป้าดาวก็จะอัปเดตให้ดูแบบหลายๆเรื่องนะคะ ก็อันนี้เป็นเมืองเครสวิลล์รัฐฟลอริดาค่ะ เอามาให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ ว่าที่นี่เขาอยู่กันยังไงนะคะ เงียบสงบมากๆแทบไม่มีคนมาเดินเลย รถก็ตอนนี้มีคันนึงเนี่ยเพิ่งขับมานะคะ ก็ <laughs> โอ้โห เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ป้าดาวมาเหยียบแผ่นดินอเมริกา แล้วก็เหยียบต่างประเทศนะคะ ก็ตอนนี้ก็ ทีมงานป้าดาวนะคะ มีเชฟเอ แล้วก็เชฟเบิ้มนะคะ และแม่ของน้องอ้อนนะคะ เจ้าของร้านอาหารที่ขายให้เรานะคะ เขาก็พาเดิน วันนี้เป็นวันที่แบบสบายที่สุดคือเดินเล่น พักผ่อน ตื่นกันซะแบบโอ้โหบ่ายสอง <laughs> เพราะว่าใช้เวลาปรับตัวค่ะ นะคะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ก็ ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ร้านอาหารนะคะ ที่คุณเอกับน้องอ้อนเขา เป็นเจ้าของอยู่นะคะ ที่เขายังทำร้านอาหารอยู่นะคะ ส่วนอีกร้านหนึ่งพรุ่งนี้ป้าดาวจะอัปเดตมาให้ดูนะคะ เพราะว่า พรุ่งนี้เราจะเข้าไปที่ร้านนะคะ แต่ป้าดาวจะต้องไปจัดการหลายเรื่องนะคะ ก็คือ จะต้องไปคุณเอเนี่ยเจ้าของร้านเนี่ย เขาจะพาป้าดาวไปจดทะเบียน ที่ให้ถูกต้องนะคะ ว่าเจ้าของมาแล้วนะเจ้าของใหม่ แล้วก็จะต้องไป ลงทะเบียนหลายๆอย่างนะคะ เกี่ยวกับที่เราจะทำร้านอาหารที่นี่ทุกอย่างจะต้องทำแบบถูกต้องที่สุดนะคะ ก็เดินไปด้วยแล้วก็ พาชมบรรยากาศที่นี่ไปด้วยนะคะ มันเป็นอะไรที่มัน เหมือนกันในหนังอะ ครั้งแรกจริงๆของป้าดาวนะคะ ตื่นเต้นนะคะ เป็น เด็กบ้านนอกเข้ากรุงนะคะ ใครที่เคยมาเมืองนอกนะคะหรือว่าใครที่อยู่เป็นประจำอยู่แล้วคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่เปิ่นๆนะคะเป็นคลิปที่ ก็ข้ามไปได้เลยนะคะแต่ป้าดาวก็อยากจะโชว์เพื่อนๆนะคะ พี่ๆน้องๆใครที่ยังไม่เคยมาเมืองนอกหรือว่าอยากดูคลิปของป้าดาวนะคะ ก็เข้ามาดูกันได้นะคะดาวก็อยากจะพามาดูแค่นั้นเองว่าที่นี่เขาอยู่กันยังไงนะคะเงียบสงบไม่มีผู้คนเลย นะคะมีแต่3คนข้างหน้านะคะเชฟเอเชฟเบิ้มแล้วก็แม่ใหญ่นะคะซึ่งเป็น แม่ของน้องอ้อนเจ้าของร้านที่ขายร้านนะคะ ที่ขายร้านให้เรา1ร้านนะคะ โอ้ยเงียบสงบ <laughs> ไม่มีผู้คนมาพลุกพล่านไม่มีหมาไม่มีแมวไม่มีสัตว์อะไรมาพลุกพล่าน แล้วก็บรรยากาศเขาเป็นธรรมชาติ ดูดีมากๆเลยนะคะ ก็ เนาะป้าดาวก็คือ คนธรรมดาคนหนึ่งนะคะที่อยู่ บ้านอยู่ชนบทมากๆ แต่ก็จับพลัดจับผลูนะคะ ในชีวิตมีโอกาสได้มา ต่างประเทศนะคะเป็นครั้งแรกนี่เขาจะมีธงชาติอยู่หน้าบ้านเลยคนหลังนี้นะคะ บ้านเงียบสงบมากๆเลยแต่ละหลังเนี่ยเหมือนกับบ้านจัดสรรอยู่ติดๆกันเนาะ แต่ว่า ไม่มีรั้ว ไม่มี ถามเจ้าของบ้านนะคะแม่ใหญ่เขามาอยู่ที่นี่ตั้งแต่เมื่อปี64เดือนสิงหานะคะประมาณปีครึ่งแล้วคุณผู้ชม แม่ใหญ่เล่าให้ฟังว่า ไม่มีขโมยขโจร ธงชาติ รถจอดอยู่หน้าบ้านเงียบสงบ โอ้คนนี้มีอะไรด้วยเนี่ย มันเป็นรถตู้เป็นตู้หรือเปล่าตู้คอนเทนเนอร์นะคะ โอ้ยบ้านเมืองเขาเนาะ สงบเงียบสะอาดสะอ้าน ก็ ค่ะก็อันนี้ เดินตามแม่ใหญ่อย่างเดียว แม่ใหญ่คนเสื้อสีม่วงนะคะ เชฟเอเสื้อลายเชฟเบิ้มชุดดำ <laughs> อันนั้นเป็นอะไรก็ไม่รู้ป้าดาก็ ยังไม่รู้จักนะคะขาวๆสูงๆ ตึกสูงๆนะคะ แล้วก็มีเสา โอ้ยลมแรงมากเลยคุณผู้ชมค่ะ เอามีรถมาแป๊บนึงอ๋อไม่ใช่ที่เรา นะ โอ้ คลิปนี้ทำเพื่อ อยากให้คุณผู้ชมได้มาดูนะคะต่างประเทศคลิปป้าดาวอาจจะเป็นคลิปเปิ่นๆที่มันไม่ หรูหราดำเนินเรื่องไม่ค่อยดีนะคะแต่ก็อยากจะนำบรรยากาศ ต่างประเทศนะคะ แบบสดๆนะคะที่ป้าดาวก็ มีโอกาสได้มาอยู่นะถ้าจะเรียกก็คือมีบุญนะเนาะ มันเป็นความฝัน มีรถสวนมาคันหนึ่ง ตั้งแต่เดินมาก็เพิ่งเจอรถ2คันนะที่ขับบนถนน คือ พูดต่อค่ะก็ ก็มีโอกาสได้มาเนาะ คือหลานป้าดาวเนี่ยชื่อน้องนิกเนี่ยเขาซื้อร้านอาหารที่นี่นะ ซื้อจากเพื่อนเขาชื่อคุณเอกับน้องอ้อนนะคะ เขาเป็นเพื่อนที่ค่อนข้างจะสนิทกันนิดนึง แล้วทีนี้คุณนิกน้องนิกเนี่ยเข้ามาไม่ได้ ก็อาศัยอานะคะ จริงๆป้าดาวเป็นอา แต่เขาจะเรียกกันว่าน้าดาวน้าดาวเพราะว่าทางเหนือเนี่ย ไม่มีคำว่าอานะก็กลายเป็นน้าหมด ไม่ว่าจะเป็นน้องพ่อหรือน้องแม่นะคะ ค่ะ แม่ใหญ่ก็กำลังอธิบายให้สองเชฟดูฟังว่าอะไรบ้างอะไรบ้างแม่ใหญ่เขามาอยู่นี่ปีครึ่งนะคะ แม่ใหญ่ก็เป็นคนเชียงใหม่ค่ะคุณผู้ชม เป็นคนอยู่ที่ จังหวัดลำพูนนะคะอำเภอบ้านธิ <laughs> พี่น้องเชียงใหม่ มาอยู่ที่นี่ก็เยอะนะคะ คนไทยอยู่แถวเนี้ยเยอะ เห็นแม่ใหญ่เล่าให้ฟังว่าที่นี่อะค่ะ เจ้าของร้านอาหารคนไทยอะเยอะมาก น้องอ้อนกับคุณเอน้องเอเนี่ย ก็เพื่อนๆเขาส่วนใหญ่ก็เป็นเจ้าของร้านอาหารกันหมดนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจ อันนี้น่าจะเป็นสถานที่ราชการ ถ้าไม่เป็น ตาไม่เห็น สถานีตำรวจหรือเปล่า หรือว่าเป็นอะไร เมื่อวานที่เขาก็ชี้ให้ดูว่าเป็นโรงพยาบาลค่ะ เดินมาสักพักแล้วยังไม่ถึงเลยคุณผู้ชม ร้านอาหารของ น้องอ้อนนะคะ น้องอ้อนกับคุณเอ ตอนนี้เราเดินลัดป่าเลย มีถนนเป็นทางเดิน สงสัยจะแม่ใหญ่จะพามาทางลัดค่ะ เดี๋ยววันหลังป้าดาวไลฟ์สดดีกว่า อันนี้มันเป็นบันทึกวิดีโอเนาะ ก็ <laughs> ลืมไปค่ะ ลืมไป จริงๆก็คือตอนป้าดาวมาเนี่ยเขา ให้ หลานอ่ะเขาซื้อซิม ต่างประเทศ ซิมที่ซื้อใช้ต่างประเทศอ่ะ ให้ใช้ประมาณ10 วัน แต่หลังจากที่ป้าดาวมาที่นี่ป้าดาวจะต้องไปลงทะเบียนอย่างถูกต้อง เขาเรียกจด เลขประชาชนน่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะ ก็คือเหมือนกับว่าเราจะต้องมารายงานตัวเนาะเหมือนทางบ้านเราเขาก็เรียกว่ามารายงานตัวไง ว่าเรามาถึงแล้วนะมาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย เราไม่ได้หลบหนีเข้าเมือง เพราะเราได้เลขบัตรประชาชนตัวเนี้ย เราก็จะสามารถซื้อซิมนะคะซิมโทรศัพท์ ไป เขาเรียกอะไรสอบใบขับขี่นะคะ ไปสอบใบขับขี่เสร็จแล้วก็ ไป ทำธุรกรรมได้ทั้งหมดนะคะ อย่างเช่นอย่างป้าดาวจะเข้าไปบริหารร้านอาหารเนี่ย ก็ทำได้นะคะ จะทำอะไรก็คือถูกต้องหมดค่ะ ไม่มีปัญหาก็สามารถใช้ชีวิตได้อย่าง คนปกติที่นี่นะคะ แต่ถ้าเรามาแบบที่เขาทำกันก็อย่างเรียกว่าฮูดอะนะคะ ถ้าเป็นแบบฮูดอันนั้น ก็จะค่อนข้างยุ่งยากนิดหน่อย อันนั้นป้าดาวก็ ไม่มีประสบการณ์คุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยววันหลังไลฟ์สดดีกว่าเนาะ อันนี้เดี๋ยวจะต้องอัดวิดีโอ อัดวิดีโอเสร็จแล้วก็ ทำลง YouTube นะคะ อ๋อสถ หงยาหงยาโอ้ ค่ะแม่
มันก็หงยากุ้งหงยาคนเฒ่า
โอ้ค่ะค่ะแม่ใหญ่บอกว่าอันนี้คือโรงพยาบาลนะคะที่เห็นตึกขาวๆเมื่อกี้ค่ะคุณผู้ชม
รัฐบาลของ
โรงพยาบาล
โหง
ฉุกเฉินเหรอคะ ที่นี่นะคะคุณผู้ชมได้ยินแม่ใหญ่เล่าให้ฟัง ป่วยในบางครั้งนะมีเฮลิคอปเตอร์ค่ะไปรับแล้วก็มาส่งแต่ขอโทษนะคะที่นี่นะคะเขาบอกว่า มันจะต้องจ่ายค่าใช้จ่ายเอง อย่างเช่นค่าเฮลิคอปเตอร์นะคะค่ารถฉุกเฉินที่ต้องไปรับเรานะคะอันนี้ก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งแต่เท่าที่ป้าดาวรู้เนี่ย จากที่เมืองไทยหลานก็เล่าให้ฟังนะคะบอกว่า ถ้ามาที่นี่เราจะต้องรีบทำ บัตรทำเขาเรียกอะไรประกันสุขภาพค่ะคุณผู้ชม admitting ก็คือ นอนนะคะ คือต้องเป็นผู้ป่วยใน emergency ก็ เข้าแบบฉุกเฉินนะคะฉุกเฉิน อันนี้เรากำลังเดินผ่าน โรงพยาบาล เพื่อจะเดินลัดนะคะอันนี้คิดว่าเป็นทางลัดนะคะแม่ใหญ่พามา จะไปที่ร้านอาหารไทย ของคุณเอน้องอ้อนนะคะ ที่นี่เขาชาตินิยมเนาะ ทุกที่ต้องมีธงชาติประดับหมดเลย ธงชาติอเมริกันนะคะ โรงพยาบาลก็ไม่ใหญ่นะคะเป็นตึก3ชั้นเองคุณผู้ชม ก็เหมือนกับโรงพยาบาลแถวบ้านเราเนาะ ดาวเป็นคนหนึ่งที่มีโอกาสนะคะก็อยากจะ แชร์ประสบการณ์นะคะที่มา ถ้าคลิปนี้นะคะมันเป็นอะไรที่แบบ มีหลายท่านนะคะอาจจะที่เข้ามาดูอาจจะเคยมาแล้วต่างประเทศนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะก็ข้ามไปได้นะคะแต่ถ้า อยากจะรู้ว่าบ้านเมืองเขาเป็นยังไงก็เข้ามาดูได้ค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะที่เข้ามาดูคลิปป้าดาวนะ แล้วต่อไปแล้วคลิปเกี่ยวกับประเทศไทยก็จะ ไม่มีแล้วนะคะจนกว่าป้าดาวจะได้กลับเมืองไทยอีกครั้งหนึ่งคลิปน้องหมาน้องแมว ก็คืออาจจะอัปเดตมาบ้างก็คืออาจจะเอาวิธีการรักษาแต่ว่าป้าดาวไม่มีตัวอย่างแล้วนะเพราะไม่มีน้องหมาน้องแมวให้ทดลองนะคะอาจจะเอาความรู้มาเผยแพร่อย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็ให้ดูนะคะ เงียบๆนะโรงพยาบาลเขาไม่วุ่นวายนะคะ
นี่ตอนเย็นแล้วตอนเย็นเขาเลิกงานแล้วแล้วก็
ค่ะ แม่ใหญ่ทัก FC ป้าดาวหน่อยค่ะ
สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้าอันนี้ตอนเย็นมันจะเงียบละเพราะว่าเขาเลิกงานกันละ
<laughs> ค่ะ อ๋อตอนนี้เป็นตอนเย็น
ให้ทำงานเขาเลิกกันละ
ไม่น่าละไม่แล้วทำไมถึงมันเงียบจังเลยทำไมไม่มีผู้คน
เขาเลิกงานแล้วเจ้า
อ๋อ เลิกงานแล้วอากาศเย็นๆคุณผู้ชมนี่แม่ใหญ่เริ่มสวมเสื้อแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูป้าดาวนิดนึงค่ะ ป้าดาวก็เอาเสื้อ ค่ะ เมื่อกี้มันตัดไปนะคะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้เราถึงแล้วนะคะ มาอยู่ที่หน้าร้าน Absolute Thai and Noodles นะคะ ร้านอาหารตามสั่งแล้วก็ร้านทำก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะ ของคุณเอกับคุณอ้อนค่ะ ก็จะเข้าไปข้างในแม่ใหญ่เปิดประตูให้นะคะ อันนี้หน้าร้านเขานะคะ ถึงแล้วจ้า พาดูบรรยากาศก่อนเนาะ อ๋อ อันนี้มันเป็นช่วงเย็นกี่โมงละ กี่โมงละเชฟเอ อ๋อ 6 โมงแล้ว อันนี้เชฟเอค่ะคุณผู้ชมสวัสดีคุณผู้ชมเลยค่ะเชฟเอ ค่ะค่ะ
ครั้งแรกนะครับผม
ค่ะ สามคนเนี่ยเขาเรียกมะขามป้อมนะคะ นอกนั้นเขาเป็นฝรั่งกันหมด <laughs> เมื่อวานที่นั่งเครื่องมานะคะ 293 ท่านในเครื่องบินนะคะ เป็นฝรั่งสัก 290 เป็นมะขามป้อมสักสามลูกนะคะ คือป้าดาวแล้วก็เชฟนะคะ อันนี้ที่ร้านนะคะ เขา ทางเหนือเขาเรียกขันโตกนะคะ จริงๆมันก็คือถาดนะคะ ประดับไปด้วยถาดนะคะ ทางเหนือเนี่ยทางบ้านป้าดาวเนี่ยเวลากินข้าวจะต้องใช้ขันโตกอันเนี้ยค่ะ เวลาใส่ไว้รองอาหารนะคะ อันนี้ หน้าร้านค่ะ อันนี้กระด้ง <laughs> ประดับไปด้วยกระด้งค่ะ คือบรรยากาศไทยๆนะคะ บรรยากาศแบบเหนือ น้องอ้อนสวัสดี FC ป้าดาวหน่อย อันนี้เจ้าของร้านนะคะ Absolute Thai and Noodles นะคะ ก็คือ นี่แหละที่ขายร้านนะคะ น้องอ้อนที่ขายร้านให้หลานป้าดาวนะคะ อันนี้พาเข้ามาดูครัวค่ะ ในครัวเป็นอย่างไรบ้าง
อ๋อ
แม่ยาย
เอากระดาษมาก็ค่ะคนบอกเพราะต้องซื้อทุกอย่างอย่างนี้หมดเลย
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวป้าดาวก็จะหยุดวิดีโอแล้วนะคะ ว่าเข้าบรรยากาศงานจะต้องเข้ามาดูงานศึกษางาน น้องเอ น้องเอป้าดาวขอ สวัสดี FC นะคะ อันนี้คือคุณเอนะคะ เจ้าของร้าน Absolute Thai นะคะ and Noodles นะคะ แล้วก็อีกร้านหนึ่งคือ Absolute Thai Cafe นะคะ ที่ขายให้หลานป้าดาวนะคะ ขายให้น้องนิกนะคะ อันนี้มาดูบรรยากาศในร้านค่ะ เดี๋ยวป้าดาวจะปิดแล้วนะคะ เนื่องจากว่า วันนี้คือป้าดาวจะ มาเรียนมาศึกษานะคะ ว่าที่นี่เขาทำกันยังไง ก่อนที่ป้าดาวจะไปเริ่มทำงานจริงที่ร้านของป้าดาวนะคะน้องอ้ามสวัสดีนะคะ สวัสดี FC ป้าดาวหน่อยนะคะ อันนี้เป็นลูกชายของคุณเอกับน้องอ้อนนะคะ มาช่วยงานเป็นเขาเรียกอะไรธุรกิจครอบครัวค่ะที่นี่ช่วยกันทำงานหมดเลยนะคะ โอเคค่ะคุณผู้ชม ก็ต่อไปนี้ก็ป้าดาวก็จะปฏิบัติการแล้วนะคะ แล้วก็จะอัปเดตนะคะ ให้คุณผู้ชมได้ดูอีกเรื่อยๆนะคะ ก็วันนี้ก็สวัสดีก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ จากป้าดาวฟลอริดาค่ะ